กันเก็บนาทีค่ะเพื่อนๆเก็บนาทีสติ๊กจะหลอกเหมือนพ่อค่ะเจนอะเทหแาที่เราไปอ่ะพริกแห้งใช่ไหมใช่ค่ะพริกแห้งจะหอมค่ะแม่เล็กตำนะคะมีขาตะไคร้พริกแห้งแล้วก็หอมแดงค่ะสี่อย่างอกมอ้ะหม่ชาโค สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่นอนเพื่อนทั้งรอนับชั่วโมงรอของเจนนับนับชั่วโมงรอเลยไม่ใช่นับวันรอ <S <S นับชั่วโมงรออ่ะหนูจะขึ้นมาไหมล่ะหนูจะขึ้นมาไหมได้ไหมพยายามให้โดนตรงสีแดงปุ่มแดงแดงอุ่นทุกสัปหันนี่อย่างเงินไปโทรโทรศัพท์ยังจะไปโทรโทรโทรศัพท์ส <Wind S 2> ิโทรศนี <Wind S 2> ้ค่ะเป็นไงคะดูนะคะอันนี้คือควรหุยหุยที่หมีช้อนนี่ชิมในหม้อหมดแล้วนี่ไงคะวางกระโดด บอกขันมีกล่องสองอันนชะันสิตังเพจตอนหามว่มาตังเพจไอขันมีโทรศัพท์สองอันเด้อันนี้เพจอันนี้เฟซเท่ากับกล่องซีเอาซีแม่แม่เล็กก็อยู่ทั้งสองสองสองไลฟ์สดเลยทั้งไลฟ์สดของน้องกกสแบงดิค่ะแล้วก็ <ปะ S 2> ไลฟ์สดของมามีเจน <ปะ S 2> มีดื่มอะไรตะไคร้ใบม,ม,มะกรูดข่าอยู่แค่นี้แหละค่ะแล้วก็สดน้ําอุ้ยอร่อยมากค่ะต้มแบบอีสานอีสานจะอร่อยมากเ่มาปาร์ตี้ด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะสาวพึ่งสาวพึ่งสาวแพ้ยสตอรี่สวัสดีจ้าวันนี้วันนี้ปลาเขียวอ้ยดูดิเพื่อนๆจะจะแฮนไก่ให้ดูนะคะเนี่ยค่ะเราสามารถทำทานมื้อเย็นโดยตรงไม่ต้องตัดดิมกันห้าโอเคค่ะมันหอมดปีอ่ะ สวยแพมคู่ลองไหมสวยแพ็คคู่แม่เล็กบอกว่าสวยแพ็คคู่ขอบคุณมากค่ะลองอันนี้ไหมนี่สนันค่ะดูพ่อครัวค่ะพ่อครัวค่ะกำลังต้มไก่อยู่ค่ะพี่ตู่โชว์หน่อยอะไรป่ดหม้อป่ดหม้อให้ป่นไม่หยุดิเราต้องได้เจอกันสักวันหนึ่งล็กอยู่ไหนเนี่ยคะอยู่แพร่ที่เราไปไงที่เราไปนะไอ้อะไรนะไอ้ก้มไอ้กล่อมที่เราไปกันน้องไอ้กล่อมนัดเลยนัดเลยแม่เล็ก แม่เล็กก็อยากมาแต่ว่าแม่ขนมเค็มจะมางานแต่งที่สายสี่สายสี่วันที่สิบแปดเก้าจุดเก้าเดือนเดือนนี้เดือนนี้ไม่มั่นใจเตอร์เพรามันจะเพามันใจดีแหล่แล้วสาวแหล่สาวแหล่ส่แเล่นจะสวยวันกบสะแบงก็เลยเหมือนพ่อเคยเคยบอกว่าพ่อทำไมหนูต้องเหมือนพ่อด้วยอ่ะขี้เกียจเหมือนพ่อทำไมอ่ะก็พ่อใช่ากับวันอออี คพี่น้อองกระจ้าบกันยังต้องมึงให้เอไอเจอตัวจริงก็คงกลัวนั่นแหละคุยอยู่สนามบอลกันวันนั้นนะตอนกลางวันก็ที่ไอครอบครัวเจนอะฮะสวยแพ้คู่ขอบคุณนะคะเจอแล้วน้องนี่เขาจะเขาจะหน้าตาไปทางแม่เจนจะหน้าตาเหมือนพ่อวันนี้ทางลาวินอันนี้แองเจิ้ลแองเจิ้ลสวัสดีในข้ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไอ้แก้ีนะผีเดี๋ยวเดี๋ยวหันมาตกใจเพื่อนเพื่อนมาดีข้างหลังดิเพื่อนเพื่อนถือแก้วมาด้วยคือคือแะ้วมาได้แดงไคืออะไรคะน้ำหข็นค่ะน้ำือแบบแค่แค่สดน้ำก็คือแบบนัวลแล้วใช่ไหมผมนัวน่าจะทานอย่างเงี้ยไม่อ้วนค่ะแล้วมีประโยชน์ด้วยเห็นไหมนวลตะวันนนัวแต่บังแต่ว้านร้อนเออ แต่ว่วาย,ยังเหนียวอยูอ่ยังยังดึงๆแต่ว่าก็ให้เล็กลองทำดูว <c oughs> <ล>้าวอร่อยใช่ค่ะ <c oughs> โอ้คนหงุดหงิดค่ะเห็น,นงไหมนะคะสดน้ำก่อนสดน้ำก่อนขอกินแกะได้เลยได้หาไม่เจอขอ<ง>ชื่อน้องอีทีบอกคนได้เหรอค่ะอ่ันเน่โอ้แล้วสื่ออย่างเด้ออะไรสวัสดีจะเอาอะไรเมิงบอกว่าสวัสดีพี่สมบัติคุณนายว่า,า,า,านเธอไหมสวัสดีพี่สมบัติไหมเธอนั่งอ,อยู่ เห <drilling> sure ็นได้องพึ uh ่ง <huh> ว the <season> ่าเวลามีชอบพูดอ่ะพึ่งก็จะติดกับมีอัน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 อนอันอันอันไหมน้องนีไปไหนมาน้องนีท่านที่แวะมาให้กําลังใจนะคะตอนนี้ก็เจนก็ครบ30นาทีแล้วเดี๋ยวเจนจะเดี๋ยวเจนจะขอลงไลฟ์ด้วยกันให้ดูให้ดูอะไรนะให้ดูต้มอันนี้ไม่มั่นใจอันเตอร์เพามั่นใจม่อมันใจไลยแหล่แล้วโ่แหลใส่แว่นจะสวย ขอบคุณแม่เล็กจ้าวันน <reco Christ. S 1> ี้ไร่สดคู่วันนี้ปกสแบงก็ไร์สดคู่นะคะเพื่อนเพื่อนท่านนฮาลวีนนะคะคือวันฮาลวีนก็ไม่รู้จะตีมแล้วนะคะก็เลยไม่แต่งหน้าออกจากบ้านค่ะบอให้แล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณนี่ค่ะเป็นไงคะดูนะคะอันนี้คือควรหุ่ยหุ่อนี่ไงคะวางกระโดดที่เพิ่งอะคุยเก่งอยากเจอเพื่อน ต้องต้องวันนั้นเนาะแม่เล็กเนาะน้องครับครับมืออยู่ไหนมืออยู่ไหนมือมืออยู่ไหนมืออยู่ไหนค่ะแชร์ขอขอมือตับป้ามาได้หนูโดนนะหนูหัวเป็นฟูฟูปิดไปปิดเล้จัดไที่บบน นี่เขาลัดนีไรอย่เงี้ยก่อนเขามีของกินหรือเปล่ามันรวมกันในเด้มันมีก็สระเอสอเสือสระอียยอยักษ์อะเสียมจะบอกว่าเสียมก็ไม่ใช่เนาะเสียมไม่ใช่แค่เสียมอะเสียมก็ชื่ออย่างงั้นนะจะของมัเป็นเองเเป็นดี๋ยวจะให้ดูตอนที่ของเจนเสร็จนะคะเนี่ยเดี๋ยวเจนก็จะลงไลฟ์แล้วแล้วเจนจะเปิดให้ดู นี่ก้องคู่นะคะอ่ะนั่นแหละวันนี้กองคู่ค่ะกล้องคู่สวัสดีวันฮาวีินจ้าเจอเธอแม่เด้ๆๆอะเดี๋ยวนะคะสินแฉนะคะสวัสดีค่ะคนสวยขอบคุณค่ะอาหารไสดคู่กันไปเลยค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณกัลยาณินวันฮา ใช่ค่ะใส่ไปแล้วค่ะใส่ไปแล้วขอบ <ขอ S 2> คุณค่ะใส,ใสช้อนที่ตู่มีช้อนมาอยู่ช้อนสแกนเล่ะเอาวิธีที่เราต้มไก่ใ,ในในกลุ่มด้วยค่ะเดี๋ยวเอาน้องเข้ากลุ่มด้วยทำเพจชื่ออะไรแมนเพจ,เพจน้องอีกท่านชื่ออะไรชื่อน้องปก,กสะแบงแพงมาโลดค่ะทําเพจใช่ไหมใช่ค่ะอยากให้มาจังเลยเราต้องแบบว่ามีแบบ มีแบบจอยกันสักวันเนาะหลังจากที่เราผ่านโฆษณาเตร็มองดูเอ้าช้อนออกพูดได้ใช่ไหมนี่ย <U> ัง <concealed> พูดได้ยงต้าเขียวช้อนออกช้อนหลอดฝนพึ่งก็หัวกับฟูแกเอาเอาของเครื่องประดับมาให้หน่อยดิเผื่อมีเครื่องประดับนั่นแหละถุงนั่นแหละถุงเครื่องประดับมาให้หน่อยขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณกัลยาณนิมิตทุกท่านค่ะเหลืออีกสิบห้านาทีสิบสี่นาทีค่ะสิบสี่นาที หนูมาทำหนูมาทำน้ำจิ้มหนูก็นึกว่าเออไอ้ยะตุรักกันงงเนี่ยนะนุโอใส่เต็มช้อนเลยค่ะที่ไหนได้เป็นผงนัวค่ะเต็มช้อนเลยนึก็เกลือเข้ามาแบบแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะคอมเมนต์ด้วยนะคะพี่วอนคอมเมนต์ด้วยบอกสวัสดีครับอย่เนี้ยขอบคุณมากนะคะขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณกัลยาณิมิตรทุกๆท่านที่แวะมาให้กำลังใจนะคะอ่ะหนูจะ พี่ตูกโกแก่ค่ะคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะพี่นิชาพัฒนแองเจนแองเจาแองเจนวางกล้องคู่นะคะวันนี้แจกเพื่อไปทางค่ะวันนี้กล้องคู่กันเลยกับปุกสเบตั้งกล้องคู่กันเลยนะคะ ถ้าไม่ใส่คุณนี่นนค่ะเป็นไงคะดูนะคะอันนี้คือควรหุ่ยหุยที่หนมนะีช้อนนี่ใส่ชิ้นในหมอบบ้อหมดแล้วนี่ไงคะบางกระดกเนะดี๋ยวป้ามาแล้วหน,นูต้องจะรอนะหนูมาแล้วจะรอนะอ่ะแม่ชาโคสวัสดีคะ่ะสวัสดีเพื่อนๆทั้งทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่แวะเข้ามาทักทายกันเก็บนาทีคะ่ะเพื่อนๆ เก็บนาทีสต <si suppression> ิล <fin anta> <ots> ้เ <guarding> ด <okay>? ้อเออแม่เด้อเด้อเด้อเอาตีไปเลยอแล้วทีนี้ต่างคนก็ต่างน้องพึ่งก็จะนอนมิตรคนแบบหนาสดเลยขากันใหญ่เลยวันนั้นสนุกดีแม่ขนมเค้กบอกน้องเจนน้องเจนเอาอีกเอาอีกคุยไลน์กันอีกในครอบครัวเจนนะคะสวยแพีคู่ขอบคุณนะคะเจลิญอุ้ยน้องนี่เขาจะเขาจะหน้าตาไปทางแม่เจนจะหน้าตาเหมือนพ่อต้องทานข้าวได้เลยค่ะเนี่ย อลองชิมดิไม่ต้องเป่าเด้อเดี๋ยวแม่เล็กจะลองทำดูบ้างค่ะเจนกระมอนะฮาร์วีนใส่ใส่สีฟูนี่สวยไม่มีสีดำหมอเอาฮาร์วีนแล้วต้องบอกว่าไม่เป็นไรเราเป็นไอ้สายบานอ่ะแองเจิ้ลฮาร์วีนที่วันเขาเรียกฮาโลวีนหรือฮาโลวีนฮาโลวีนฮาโลวีนใช่ไหมฮาโลวีนค่ะ